สบายดีพี่น้องมาจุขู่ทุกคนมากินข้าวเปียกแซ่บๆนำกันจ้า สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
มามา กินข้าวเปียกพี่น้องเลย สบายดีพี่น้องมากินข้าวเปียกน้ำอ้นกับน้องบอลนะพี่น้องเด้อ บาวเต้กับบ่อยาก บาวตาทำกับบ่อยาก ก็เลยถามแม่จีดแม่จีดว่ากินบ่ข้าวเปียกแม่จีดว่ากิน แต่ เพิ่นนอนพี่น้องเอ้ย แม่จีดเพิ่นนอน
คือพี่ก็เป็นหน่วยมาคือบ่มีน้ำ
อืมจังว่า
ก็ขี่กระคือเขาไปขี่กระเดือนนะเนาะ
อืม
ก็เอาขี่กระเดือนเห็ดบ่
เอาอันนะเฮ็ดลงเลยแม่ก็บ่ฮู้คือกัน กุ้งบ่ อืม
เห็ดแม่เอานี่โทรศัพท์น่ะ มา ก็แก้ปันหม้อเขาก็ตักปันหม้อที่บ่วง บ่วงบ่วงฟ้าเบียร์เขาตอดเด้
อืม
เจะเขาเอา เย็กนี่แน่ตอดเลยอะเขาเขาก็ เอาบ่วงมาตักเอาน้ำตาตักเอาน้ำตาจุดนี้เขาก็เอามาใส่เคียนใส่เคียนจะ จะบัดมันเปื่อยแต่ จะบัดเป็นงัวเปื่อยแต่เขาก็เอามาสอกสอกโรยโรยเขาก็ปลาเมียนปลาเมียนแล้วมันก็เราเด่นแล้วก็จิ้นแล้วก็แซ่บนะ
อืม
ก็ได้ เคยบ่เฮ็ดดอกเขา ก็เปื่อยอย่างอ่ะเอาเฮ็ดจ้ะ ไปเซียนนี่ไปเซียนแบบเขาไปเซียนแบบมันตั้งได้อะบ่ฮักอะ
อืม
เคียนในในเคียนใน
ไปซื้อมาผัดแม่จีดนอนก็เลยบ่อยากปลุกเพิ่นพี่น้อง เราเมื่อ
ไงลงคลิปดิ
เมื่อเอาหลาน
ลงคลิปจังจังอาจารย์ทำอะ
อืม
อืม
อืมแม่บอกเจ้า เอาหลานชวนมันเฒ่าเด้อ เอาน้องเด้อ เอาอยู่บ่น้องครับ
อุ้มดูเอา
หึ
เอาลง
เดี๋ยวกินอันนี้ ข้าวแล้วก่อน แชน้องบอลโทรถามข่าวหย่าเพิ่นเนาะเป็นอะไรแล้ว แล้วก็สิบอกเรา สิบอกย่าน้องบอลพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเราเป็นหยังมานะ ให้เราโทรหาลูกชายเราก่อน เพราะว่าลูกชายเราน่ะอยู่ใกล้เราที่สุดพี่น้องอ้นน่ะอยู่ใกล้ถ้าเราสิโทรหาอ้นน่ะ อ้นน่ะยังอยู่ใกล้อยู่แต่เซโนพี่เพื่อเข้าไปเนาะ มันก็ไกลเติบแล้วแต่สวรรค์เซโนมันบ่ได้ใกล้พี่น้อง แต่เรานั่นถ้าเราโทรหาลูกชายเรานี่มันสิไวเพราะว่าลูกชายเราอยู่ใกล้เราสุดเลย อีกหนึ่งมากะ จะสิว่าในใดพี่น้องเอ้ย แบบเพื่อนอ้นกับซาแปงนี่แหละห้องหมอค่ะกับบอนลูกชายเราอยู่อันนี้คือบอนลูกเพื่อนลูกชายเราอยู่เนาะเพื่อนอ้นเนาะ แม่นปิ้นหน้าใส่อันบ้านเสานะก็แม่นห้องหมอโลดพี่น้องใกล้กัน เดี๋ยวสิโทรบอกละเรา แล้วคืออ้นน่ะโทรหาน้ำหลังเพราะว่าอ้นน่ะอยู่ไกลพี่น้องเอ้ย
ดู ไปบ่สั้นนะ
อืม ไปบ่ทัน
รวมเจ้ามันก็แค่แน่ก็ว่ารู้ว่านากันนะ ใครได้ให้มันใกล้กว่านั้นอีก
อืม อืมแบบ สิบอกเราแบบสั้นแล้ว เพราะว่ามันอยู่ใกล้เด้อ เป็นยังมากอะ แต่เอาทัน อ้นน่ะอยู่ใกล้
ก็มาบ่อยู่ไกล เดี๋ยวเพื่อจะเมื่อฮอดอ่ะ ก็จุนดกเพื่อจะรู้จักนะ
อืม
โอ้ยเขาขี่รถตักเมื่อซ้ำ อ๋อเที่ยวไปอยู่หรอก
ลูกเราก็เที่ยวมาจอบอยู่พี่น้อง
ยังโทรหาพ่อก่อนบ่ได้นะ จังโทรหาเฮา
เจ้าก็บอกย่าแล้วลูก
เออ
เจ้าเป็นหยังอะโทรหาพ่อเฮาหาก่อนบ่สิ
เออ
อืม
มันก็อยากโทรหาดาวเด้อ
อืม
อันนี้
บอกเอา เฮามันอยู่ไกล
นั่งเรื่องกันยังนอน
เฮาอยู่ไกลโทรหาพ่อเฮาหาก่อนนั่นแหละว่าลูก
โอ้ย
กระเทียมตัวนี้นะ กระเทียมมันใหม่ลูก
เออหมกเพชรเนี่ย เออกระเทียมเนาะ คือกันเนาะ
มันพ่อเจ้าก็อยู่ใกล้ห้องหมอ แต่ว่า อ้นก็หากับพาน้องบอลไปเนาะพี่น้องไปหาลาวหั้นนะ แต่ว่าให้มันได้จักเดือนหนึ่งบ่ หรือว่า จักสองสามทิศบ่ สิพาน้องบอลเขาไปจอบเนาะ มันก็ไกลอยู่ มันเหลือใกล้ จะให้บอเต้เบิ่งออโต้ให้ เดี๋ยวสิไปเบิ่งก่อนพี่น้องถ้ามันยากหลายก็บ่ได้ไป จนพุ่นละมีโอกาสเข้าสวรรค์พุ่นละจึงไป ถ้าว่าเราอยากมาก็ให้เรามามาเยี่ยมหลานก็ อืมคอยคอย บ่เหือ อืม กระดาษทิชชู่ก็หมดแล้วพี่น้อง
นี่น่ะเราไปได้ชื่ออยากตู้ใช่ไหมเนี่ย
ซื้อกระดาษทิชชู่ซื้อไม่ถูก หมูเป็นบ่แม่ถามเจ้าซื้อหยังซื้อหยังไปฮอดห้างแต่พากันลืมพี่น้อง
เออ อืม ตู้ไม่ตู้
ไปใส่น่ะ
ล่างล่างล่างมือ
ล้างเหือ คัน บ่มีลูกน้อยก็สิพาน้องบอลเที่ยวไปลิ้นไปหา ดูอยู่พี่น้อง บางทีกับบ่เต้ก็อยากเฮ็ดหันเฮ็ดนี่เด้ ยากลูกมันนี่นะคันให้เมียไปก็ได้ แม่มาอยู่นำแม่แล้วก็ยากหลาน น้องบอลเพิ่นกินหมดเลยพี่น้อง อ้าวเงียบเลยน้องบอลพี่น้อง มี เอฟ ซี ก็บอกอ้นว่าให้พาเราไปหาหมอหาหมอมันอยู่ไกลพี่น้องเลย อ้นก็สุดแต่อยากเบิ่งอยากดูแลแหล้ว เอ้างัวผู้ใดมาเข้าพี่บัดนี้ บ่เต้ไรงัวจะไปใส่ จะไปใส่
ไปไปนอนเลย
อ้าว กระเปียกจะบ่กินบ่ลูก
อิ่มเลย
เจ้าอิ่มแล้ว
โอ้ย
โธ่แม่ละถ่าเจ้าอยู่ เอ้าพี่น้องคลิปนี้สิได้ลาไปก่อนนะจ้าพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
เอาไว้อุ่นไว้ไว้เฮาก็ได้อันนี้
เจ้าบ่อยากบ่ลูก
โอ้ยอิ่มเกลือมา
อืม